ลูกเธอแตกเหรอ
เอีย ไอ้สัส สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมอามาอัดกัน ไอ้นี่ก็ภาษาอะไรอยู่แล้วเหรอเหมือนเด็กเออเลย
เธอแตกเหรอ
เนี่ย มึงรู้ไหมว่ากู
เออแตกเหรอ ไอ้กูยิงมั่วไอ้ของมึง
เดี๋ยวกูเทมึงอะเอาไหมล่ะไอ้สีบ้าบ้าบอบอเนี่ยไอ้สีฟามินเนี่ย เด็กหรือบ้าหรือเด็กเออ
เออ ใครที่ชื่อมีจอจานสามตัวมึงตายหาได้ไงวะสีส้มใครฆ่ามึง ไม่ได้ฆ่าอีนี่ ตายหาได้ไงอ่ะ
โอ้ยมจี
ไม่บอกใครอยากรู้ใครคุยด้วยมึงใคร
เออใช่ไม่บอกไม่บอก
คุยด้วยไม่บอกมึงก็ไม่ต้องรู้ว่ากูมีบทอะไรมั่ง
เขาฆ่าเพื่อนผม ฆ่าเพื่อนผม
พ่อกูเป็นฮีโร่เพชร
ฮีโร่เพชรบ้านแม่มึงดิ
ปัญญาอ่อนมั่ว เออฮีโร่เพชรบ้านมึงมีใครก็ได้อะในบทนะมาระเบิดโชว์บ้านกูให้ละลายเลยเถอะ
มึงตอแหลว่ะ มึงตอแหลว่ามันเด็กเออเลยอ่ะมึงเนี่ย
โม โมอะไรอะโม เออเด็กตื่นไม่ได้ไอ้เบอร์4กับเบอร์3อ่ะ มันปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบ
ได
ไม่พูดเลยปัญญาอ่อนชิบหาย
้ ไอ้สีฟ้ามิน
แต่หลัง ปัญญาอ่อนอีกเมื่อเป็นใจสีส้มปัญญาอ่อนกูด้วยจอเบ๋
มึงอ่ะปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน อีบอกเองปัญญาอ่อน
มึงรู้ไหมไอ้ฟามินกูทำอะไรอยู่ตอนนี้มึงรู้ไหมไอ้ฟามิน
ออก ปัญญาอ่อนเนี่ย ไอ้ฟามินเด็กขี้โม้อ่ะขี้โม้อ่ะขี้โม้หายฟามิน
ไอ้ฟามินรู้ไหมไอ้ฟามินว่าไอ้ฟามินมึงรู้ไหมว่ากูทำอะไรอยู่เนี่ย
ไอ้ฟามินขี้โม้ เดี๋ยวนี้บอกพ่อเองคือพี่โอเพชรปัญญาอ่อน
เออใช่
พี่โอเพชรไม่มีแฟนเลย พี่โอเพชรเขาไม่มีแฟนเลย มายี่เรียน พี่โอเพชรเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่
เออ
เขายังเป็นเกมเมอร์เลย เออ เออออกเกมหนีมั้งฟามิน สงสัยฟามินออกเกมหนี
เออ เออมันออกเกมหนีไปแล้วมันเหมือนเด็กเอออะมันเกลียดพวกเราเกลียดไปเถอะ
ฟามิน เออ
ทุกคนเราไม่ได้เป็นคนทำเองนะไอ้ฟอร์มินมันทำมาก่อน
เออจริงด้วยฟามินออกเกมหนีไป
เออใช่ไอ้ฟามินทำพวกเราก่อนเนาะทำให้พวกเราโมโหเหมือนกับเด็ก
เออ สงสัยร้องไห้มั้งกลับไปร้องไห้
เออร้องไห้ไม่ก็เหมือนกับจะไป เรียนไม่ก็ไปฟ้องแม่ไปฟ้องสิเพราะว่าเธอเริ่มก่อนเนาะ เธอเริ่มด่าเพื่อนฉันก่อนนะเนาะ
อยู่ดีๆมันก็บอกว่าพ่อตัวเองเป็นฮีโร่เพชรปัญญาอ่อน
เออใช่ มันมาด่าพวกเราก่อน
ใช่ใช่
ไปฟ้องพ่อก็ฟ้องดิฟ้องแม่ก็ฟ้องดิมึงไม่รู้บ้านกูหรอก
เออ อยู่โรงเรียนวัดก็ได้ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้
บ้านของฉันกฎของฉัน
ในที่สุดไอตัวโง่มันก็ไม่มาแล้วเนาะ
เออ
ไปะ
ผมเป็น เพื่อนไอ้เป็นนาย
อะไรวะเพื่อน
เป็นนาย ดี
เพื่อนเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ
ปังเป็นนาย
ไม่ฉันจะถ้าเอออะไร ไอ้ซับ อือหือ ไอ้ปัญญาอ่อน ไอ้ฟ้านี่เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่ก่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราคุ้นๆน่ะ เรารู้สึกว่า ฟามินกลายเป็นคนโตใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยแบบ
เป็นฆาตกรครับเป็นฆาตกร
เออ ปุ๊บ ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ
ทำ quest ดีกว่า Quest ทำไงอันนี้
มาแล้ว Good boy
อยู่ไหน
ก็เนี่ยกำลังเล่นอันนี้อยู่เนี่ย
เล่นอะไร
เล่นอันนี้ดู อยู่ไปดูดิ คนน่าจะรอนานเกิน งั้นเดี๋ยวเราไม่ค่อยทำกันนะ บาย อยากเป็นเศรษฐี ลืมแล้วอะ
As it should be.
ได้เวลาเปิดเพลง
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เราเอามาตัวเตี้ย เคยไหม ยูทูบไหม ได้เวลาเปิดเพลง เปิดเพลงอะไรดี ยังอยากเป็นเกย์
Loading.
The way of the sword forbids killing. Killing is not the way.
โอ้โมเย่
อยากเป็นเกย์
อยากเป็นเศรษฐี
อย่านะ ผิด อย่าโหดนะ แค่เปิดเพลงเฉยๆ อย่าโหดนะ แค่เปิดเพลงเฉยๆ อย่าโหดนะเด้อ แค่เปิดเพลงเฉยๆ
ทุกคนกดไอ้สีส้มออกไปเลย หลอกเล่น
คนสุดท้ายแล้วแหละคนเป็น
ทุกคนกดสีส้มออกไปเลย สีส้มเป็นฆาตกร
เปิดเพลงเฉยๆ
อยากเป็นเศรษฐี เฮ้ย ไม่เอากล้วยไปแกล้งมันละ หนึ่งเดือนละ เอ้ย เช็ด
เป็นแดง อันนี้หมอ หมอ มีหมอ ทำไมหมอ อย่าเป็นแดง สไนเปอร์ครับ เขาดูสไนเปอร์ต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ อย่านะ จอมควัน
ไอ้เหี้ย อือหือ
ควัน ใจเกิน
อือหือ เพื่อนกูกลายเป็นเกย์ละ ฮัลโหลเจ๊
เออน้ำเงินวาง อันนี้น้ำเงินวาง สีน้ำเงินวาง คนน้ำเงินวางนี้ สีน้ำเงิน
โอ้ <laughs> สุดยอดเลยตายพร้อมกัน
คนไอ้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นมันจากประตูวางไม่ใช่ฉันบอกได้ออกตายเลยสีน้ำเงินเป็นโอ้โหไอ้สีน้ำเงิน สีส้มไม่ต้องมาน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเป็นผู้เฝ้าราตรีน้ำเงินเป็นผู้เฝ้าราตรีหมดอะ น้ำเงินเป็นผู้เฝ้าราตรีน้ำเงิน น้ำเงินเป็นผู้เฝ้าราตรี โหสีน้ำเงิน น้ำเงินเป็นผู้เฝ้าราตรีมันเป็นผู้เฝ้าราตรีน้ำเงิน หมดตัวแล้วตองควัน ทำเอง ก่อนแดงๆทำไมสีวิ่งสีน้ำตาล <laughs>
อืม
ได้เวลาเปิดเพลงจอมขวานที
ฆ่ากูทำเหี้ยอะไรก่อน กูแค่งงเอง
ตัว
ฆ่ากูทำเหี้ยอะไรก่อนมึง
เปิดเพลงกุ้งเลย เพลงกุ้ง3 2สีม่วง5ดี้ พี่พี่ครับ กุ้งแม่พี่กันครับ
ตายแล้ว อีสัตว์
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
กุ้งแม่ไหมกุ้งกุ้ง อือหือ กุ้งแม่มันมีกุ้งกุ้งกุ้งมันเถอะ
เราไปเปลี่ยนหมวกอะเพื่อน
ฮะ
เปลี่ยนหมวกอะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เอ๊ะทำไมใส่หมวกนั่น
เออเมื่อกี้มันเขาไปสลับกับไอสีอะไรนะไอสีนั้นมา ถ้าไม่เชื่อไปดูดิไหนๆอีตัวเนี้ยไอสีเหลืองอะ ไปสลับกับไอสีเหลืองมา พูดจริงไปสลับกับสีเหลืองมา
ฮะ
ไปสลับกับสีเหลืองมา ก็ได้ไปย่างไก่ให้เธอกินน่ะแต่ตอนเนี้ยไก่สุกยังไม่รู้ ใกล้จะสุกแล้วแป๊บนึงนะ
ทุกคนครับโหวตสีน้ำฟ้ามิ้น โหวตฟ้ามิ้นนะ ผมฟ้ามิ้นเป็นอะไร เป็นอะไรฟ้ามิ้นเป็นอะไร เอาไปฟ้ามิ้นเป็น sniper เอาเป็น White Jack ฟ้ามิ้นเป็น sniper เป็น White Jack ดาวเอง ราคาพังแต่ทางภารกิจอยู่ยังไม่คืบหน้าเลยทุกคน
พี่โป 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 ตัวใหญ่ๆ
หมดตัวแล้วจองกว้าง
ใครขยับก่อนเป็นเกย์ แม่ง กูขยับแม่ง กูเป็นทอมตั้งนานละ เพื่อนกูอยู่ไหนวะ ลืมเอาไก่ให้เพื่อนกินเลยวะ ยังไม่ไหม้หรอมั้ง เมื่อกี้หมุนแรงมาก อ้าวเพื่อน อ้าว ไม่ใช่เพื่อน อ้าว
ว่าไอ้อยู่ตรงนี้ว่าก็มา
อ่ะ นี่ไง ไก่ อ่ะ กินไก่
ไหน
เนี่ย ให้ เนี่ย ย่างเสร็จแล้วเนี่ย ให้แล้วเนี่ย โอ้โห รู้ได้ไงว่าจะถึง รู้ได้ไงว่าเขาจะมาตรงเนี้ย
รู้
ทำไมถึงรู้อะ ทำไมถึงรู้
โอ้ พูดเล่น พูดเล่น
กุ้ง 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 อี เพื่อนกู
ชมพูฟ้า สีฟ้า สีน้ำเงิน
เพื่อนกู อีส้ม อุตส่าห์